ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้บูเบต้าจีนะคะฮอตมากๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพทุกท่านคะ ไม่ว่าวันนี้ท่านจะทำธุรกิจ หรือท่านจะเป็นผู้ป่วยที่อยากมีสุขภาพที่ดี ดูนะคะบูเบต้าจีวันนี้นะคะ น้องใหม่ไฟแรงนะคะ ที่อยู่นี้นะคะมีออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ลองมาดูนะคะ ผู้ที่เบิกออเดอร์ในวันนี้คือคุณจุ๋มและพี่นูค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ คุณจุ๋มคะไปแนะนำอย่างไรถึงมีออเดอร์ขนาดนี้คะ
ไปแนะนำสินค้าให้ลูกค้าแนะนำว่าผู้ใดที่ป่วยก็ให้ทานอ่าถ้าคนไหนป่วยมะเร็งมีปัญหาเรื่องอ่าเม็ดเลือดขาว ให้ทานตัวนี้เช้าสองแล้วก็เย็นสองจะทำให้เราสดชื่น และทำให้เราน่ะมีเซลล์เพิ่มที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็ส่วนตัวคนที่ไม่ได้เป็นอะไรทานมื้อละหนึ่งเม็ดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งค่ะ
ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะต่ออ่าผลตอบรับเขาตัดสินใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทันทีเลยครับไม่มีไม่มีไม่มีการลังเลเลยครับผม
ไม่ลังเลเลยนะคะพี่นูนะคะ แล้วพี่นูอยากฝากทิ้งท้ายกับคนที่ยังไม่ได้รับบูเบต้าจีไปลองเนี่ยพี่นูอยากบอกเขาไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็ให้รีบตัดสินใจนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับผมที่ตามที่ศึกษามานะครับ ครับ
ค่ะสุดยอดมากๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้พลาดไม่ได้แล้ว ถ้าท่านเองอยากมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ติดต่อมา แต่ท่านใดอยากมีธุรกิจวันนี้ ที ซี Life จะเป็นโอกาสทองสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ปรบมือต้อนรับน้องใหม่บูเบต้าจีของเราค่ะ สุดยอดค่ะ